สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มนเองจ้า มนมามาแล้ว หายไปเป็นเดือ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 นนะคะ นานๆจะมาทีมาให้แบบว่า เดี๋ยวลืมมนไปเลยอะไรเงี้ยเอ้ย วันนี้มาเม้าท์มอยมาอัปเดต ดู ได้กุชชี่มาอีกแล้ว ผัวไม่รู้นะ ผัวจะรู้ก็เพราะคลิปนี้แหละ นี่ทุกคนจะบอกมนไป กุชชี่มาอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ว่าจะไม่ซื้อแล้ว แต่ว่าพอดี เอส เอ กับนางก็บอกมาว่าของจะขึ้นก็เลยงั้นเอาก็ได้นะ ว่าจะไม่แต่ไปเจอคำว่าของกำลังจะปรับราคาขึ้นก็เลยอ่ะได้มาสองอย่างค่ะ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอันบอกรอบหน้านะอ่ะคลิปหน้า อันนี้มาดูก่อนว่าได้อะไรมา อันนี้คือ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังไม่ได้แกะเลย บ้านมนรกหน่อยนะคะ ไม่มีเวลาดูเลยทำแต่งานนะ มนก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนทำแต่งาน ตอนนี้ทำแบบโซตายเลยเหตุแบบ แกะแล้วจ้ะ ถ้าทำงานแล้วได้เงินเราก็อยากทำเนาะแต่ถ้าทำงานแล้วไม่ได้เงินก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ได้เงินแล้วก็เอามาสนองนิดตัวเองนะซื้อ ซื้อในสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ทุกคนเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะนะ อย่ามาแบบดราม่าใส่มนไม่ชอบก็อย่าดูนะจ๊ะ ไม่ชอบก็กดข้ามไปเปิดแล้วจ้ะ อุ้ยข้างในเป็นกระดาษสวยนี่ว่า อุ้ยเพิ่งแกะเหมือนกันนะคะ อุ้ยข้างในกระดาษเขาสวยนะ มนได้มาในราคา สองร้อยเก้าสิบ มันสวยมากจ้ะทุกคน มันจะเป็นสองสองสีนะ สองร้อยเก้าสิบจ้ะ สองร้อยเก้าสิบผืนใหญ่ด้วยนะ สองร้อยเก้าสิบวันนี้ขึ้นปรับขึ้นเลยจ้ะ สามร้อย ขึ้นมาสิบยูโร แต่ก็นะ ไม่ไม่โหดเท่าหลุยหลุยขึ้นที่หนึ่งเนี่ยโหดมาก แต่นะ สวยไหม มันไม่ได้แต่งหน้านะทุกคนขอโทษ ไป สวยป่ะ นี่ไง มันจะเป็นสองอันแบบนี้ แน่ใส่แล้วก็เก๋ๆนะจ๊ะ เก๋ๆจ้า ขี้เกียจซื้อหลุย ขึ้นมาปรึกษาเราเราขี้เกียจซื้อ มันจะเป็น สีนี้ สีนี้ได้ลองสีนี้คุ้มสิ ถ้า ถ้าทุกคนแบบว่า อยากได้ก็ลองไปตามดูนะคะทุกคน ราคาตัวนี้มันยังยังโอเคอยู่นะ มันยังไม่แพงมาก ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่น สามสามเป็นเก้า เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ประมาณหมื่นหนึ่งพันถึงหมื่นสองพันประมาณนี้หมื่นหนึ่งพันอ่ะตีไปว่าหมื่นหนึ่งพันเนาะ ประมาณนี้จ้ะ เนี่ยใส่ไปก็ มันจะมันจะมีวิธีให้พันผ้าพันคอสวยๆนะทุกคน มันทำไม่เป็นหรอกอย่าอย่านี่เลย ซื้อมาก็พันเอาให้มันอุ่นเฉยๆเนี่ย นี่เนาะมันก็จะพันอย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ก็สวยจ้ะอันนี้พันรอบเลยเนาะนี่ ก็งามอยู่เนาะ ผมก็ดูไม่ได้งามอยู่เนาะ อุ้ยถ้าเราแบบอัดคลิปแล้วเราหน้าสมๆจะมีคนดูเราไหมวะไม่เป็นไรหรอกก็ ประมาณนี้จ้ะเพิ่งมีนี่แหละก็จะมีของหลุยอันเล็กอันนึง นั้นก็ร้อยเก้าสิบแล้วนะนั่นก็จะปรับราคาแล้วมั้งไม่รู้ไม่ได้เช็คเลย ของหลุยก็จะเป็นอันเล็กอันนั้นไว้ใส่ช่วงแบบว่า สปริงอะค่ะทุกคนคือแบบ ไม่ต้องเอาร้อนมากอันนี้โอ้โหอุ่นเลย ร้อนนะเนี่ยร้อนร้อนร้อน นี่ก็ได้นะเก๋ๆนะ ก็จะมีอย่างเงี้ยหลุยที่ได้มาหลังๆก็ไม่เคยรีวิวเลยเนาะ ขี้เกียจรีวิวเดี๋ยวจะโดนด่า ก็ไม่คิดไปคิดมา ใครเขาด่าก็ด่าไปสิเนาะเงินเราเองเนาะก็ปล่อยไปใครจะด่ามา ทำไมไม่เอาไปทำนั่นเอาไปทำนี่โถ ทุกคนให้มนทำตามใจมนบ้างเถอะมนทำงานจน อืมโอ้ยสวยเนาะ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะแล้วก็มีกิฟติดผมที่มนเอาไปไป ไปเคลมมากิฟติดผมซื้อมาสามร้อยห้าสิบยูโร แพงกว่าตัวนี้ก็ ใส่แล้วมันหล่นพื้นทีหนึ่งตกแตกกระจายเป็นแบบ กาวหลุดเลยอะค่ะทุกคนก็เลยเอาไปเคลมก็เคลมได้เสร็จแล้วก็ไปลืม ไม่ใช่ลืมแบบว่านั้นรีบมากรีบแบบว่าพายุมันเข้าจะต้องรีบขึ้นรถไฟกลับบ้านงั้นรถไฟเขาจะไม่วิ่งเนาะวันนั้น คือแบบความที่เรารนเรารีบเราก็เลยลืมเอาบิน อันเก่าของเรามาด้วยอะ เสียใจอยู่นะ คือแบบเนาะ ไม่ได้เอาบินตัวนั้นมาไม่ได้เอา มนคุยรู้เรื่องไหม สวยอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่ไง ก็อาจจะได้มาเอามาใช้คู่กับวางไว้ไหนแล้ว คู่กับอีกกระเป๋าค่ะ สวยเนาะ เอส เอ บอกมาว่าต้องตัดนี้ออกนะ ห้ามเอาไว้เพราะว่า ถ้าว่าไม่ตัดออกแล้วมันลุ่ยนะ เนี่ย เขาบอกว่าให้ตัดดีๆไม่งั้นลุ่ยเลย อย่าใช้เลย จริงของเขาว่าดู เห็นละ เดี๋ยวตัดก่อน ช่วงนี้ก็จะมีพวกเนี้ย แต่ไม่ได้ใช้เลย ซื้อไปแล้วแบบจะใช้ช่วงหนึ่งใช้เยอะมาก แต่ใช้เสร็จแล้วก็แบบว่า อ่า อะไรนะ เซรั่มมันหมด เขาไม่ให้ใช้เซรั่มที่เป็นน้ำมันใช่ปะแล้วใช้ของคลาแรง มันมีแต่น้ำมันก็เลยไม่ได้ใช้เลย เนี่ย ก็ซื้อมาสองร้อยกว่ายูโร แพงมาก เอส เอ บอกว่าให้ตัดออกเลย ไม่งั้นจะลุ่ย เอส เอ บอกว่าห้ามเอาไว้ นี่ไม่เอาไว้แล้วตัดแล้ว อ๋อ นี่ไงมันลุ่ยแบบนี้ทุกคนเห็นละ นี่ไง มีอะไรน่าสนใจบ้าง ช่วงนี้ก็ทำงานนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตก่อนว่าทำอะไรบ้างช่วงนี้ ก็เดิมๆจ้ะทำงานประจำงานร้านอาหาร แล้วก็ reception reception ก็มันยังไม่ใช่งานประจำของมนนะ จะเป็นงานเรียกตัวไปทำตลอดเวลา เออ วันนี้ต้องทำ reception ก็ต้องไปทำ reception ทำ catering ก็คือร้านอาหารก็ทำร้านอาหารตลอด ถามถามร้านทำร้านอาหารถามว่าทำอะไรมั่ง ก็ทำอาหารสลัดขายจ้ะทำสลัดขายทำ Kassa ก็คือทำแคชเชียร์เนาะทำแคชเชียร์แล้วก็บางวันก็ต้องทำทำแคชเชียร์บางวันก็ต้องปิด ถ้าวันไหนต้องปิดร้านกาแฟก็จะยาวเลยค่ะ ปิดร้านกาแฟ ปิดร้านกาแฟก็ต้องเลิกห้าโมงเหมือนกันนะคะ อ๋อ มันเป็นรอยอย่างนี้เหรอที่เขาบอก มันเหมือนของมีตำหนิเลยเนาะ แต่ไม่ใช่นะ มันเป็นนี่เฉยๆก็ทำร้านกาแฟบางทีก็ปิดห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปทำนวดต่อ ก็ไปนวดร้านพี่ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ เขาไปนวดต่อตอนเย็นแล้วแต่วันที่เขาเรียกนะ ไปนวดก็พอได้เงินจ้ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็นวดอย่างเงี้ย ทำเจ็ดวันคูณเจ็ดวันนะคะ ทำขนาดนี้ยังไม่รวยอีก ซื้อของแบรนด์หมดไงเลยไม่รวย ได้ไหมคะ ไม่รู้เขามัดกันยังไงอ่ะ เพื่อนที่ทำงานก็สอนมา ก็ แล้วก็ได้มาอีกกล่องใหญ่กล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดคลิปหน้าแล้วกัน จะได้มีคลิปมาโชว์บ่อยๆ แล้วมนยังไม่ได้โชว์เลยอะหลุยที่ซื้อมาตั้งแต่ต่างหู ซื้ออะไรมาอีกอ่ะ อ่า ซื้อกระเป๋าใบเล็กมาเนาะ อยู่นั่นแหละไม่เคยใช้เลย ไม่เคยใช้เลย แล้วก็ รู้สึกดีใจที่หลุยขึ้นราคาแบบฟาดมากแล้วเราก็ ซื้อได้ก่อนขึ้น ขอขอโทษด้วยนะคะ ที่บอกว่าดีใจหมายถึงว่า เออ ตอนที่เรามีตังเก็บหลุยเรายังพอใจกับหลุยเราซื้อได้หลายใบอะไรเงี้ยก็เลยเออเนาะ ใบพวกเนี้ยขึ้นมาเป็นพันกว่ายูโรเนี่ย จากที่ซื้อตอนนั้นแค่เจ็ดร้อยอะไรเงี้ยคือแบบดีใจ อันนี้ขึ้นไอใบเล็กห้าร้อยห้าสิบซื้อมาสองร้อยสี่สิบคือแบบขึ้นได้สะใจมากเลยนะ ขึ้นแบบ เนี่ย อย่างเงี้ย ทำไมขึ้นแบบว่า สุดยอดจังอะไรเงี้ย ก็จะมีมีหนึ่งใบที่ขายไปแล้วเสียดายมากนะ ไม่น่าขายเลยตอนนี้หาไม่ได้แล้ว มันก็ต้องทำใจบ้างเนาะ นี่ก็ซื้อ สวยนะคะ เนี่ยมนจะเห็นมนใส่บ่อยๆ แต่หนักหนักใครไม่ชอบของหนักไม่ต้องซื้อนะ ซื้ออันเล็กกว่านี้แต่ว่าอันนี้ใส่แล้วสวยเนาะ มีหลายอย่างนะทุกคนนะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้แค่มารีวิวนี่ให้ดูเฉยๆ ราคาเบาๆจ้ะ ใครอยากอยากได้ก็ไปตามเอาเนอะ Gucci เอส เอ Gucci ก็แต่แรกๆหน้าบูดๆนะคะทุกคนแต่พอเราฟาดไปหน่อยก็ ยิ้มให้เราเฉยเลย นะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวคลุมให้ดู กะว่าจะซื้อมาคลุมแบบนี้เวลาไปแบบ ไปงานไปเที่ยวอะไรเงี้ย เก๋ๆอะไรเงี้ย เนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย